มาชวนเพื่อนๆอินเทรนด์ในยุคเศรษฐกิจฝืดเคืองยุคนี้เห็นทั้งหมดสินค้าที่ซื้อมานี่ไหมครับ 1,000 บาท ถ้าคิดเป็นเงินไทย 24.5 ปอนด์เทรนด์นี้ก็คือ YONO นั่นเองเทรนด์สำหรับคนรุ่นใหม่ที่เน้นความคุ้มค่า แอปเปิลที่เห็นเนี่ยนะฮะ 6 ลูก 100 บาท แซลมอนที่ชอบ เนี่ยก็จะเลือกเอาตัวที่มันเป็นพริกไทยดำ2 ชิ้น 200 ชิ้นละ100 4.49 4.5 ก็สัก 200 บาท ต้องมีติดบ้าน คุ้มค่าราคาประหยัดดีต่อสุขภาพส่วนไข่ก็แผงหนึ่ง1โหลนะครับ 2.35 ตีสัก100ต้มทีละ 2 แผงนะครับไปกินตอนเช้า เช้าๆก็จะกินพวกนี่แหละครับสดๆพร้อมกับไข่แล้วก็โยเกิร์ตต่างๆแล้วก็ตัวเห็นโยเกิร์ตตัวนี้ไหมครับไม่ถึง40 บาท เป็นสตรอเบอรี่แล้วก็อันนี้ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเป็นกรีกโยเกิร์ต ตัวนี้เป็น full cream มันหวานมันข้นไม่มีน้ำตาลนะครับ 1.65 ก็ไม่ถึง8สัก70 บาท 60 กว่าบาท แล้วก็เป็นถังนี้เลยฮะคือถังใหญ่เลยกินกันได้นานเลยทีเดียว โยเกิร์ตก็น่ากินมากตรงนี้ชีสก็นานๆก็จะซื้อไปไว้ทีหนึ่ง แล้วก็ผักโขม อันนี้พร้อมทานได้เลยก็ถุงละ40 บาท เทรนด์ในยุคปัจจุบันคือ YONO เทรนด์ของคนรุ่นใหม่ที่เน้นความคุ้มค่าแบบนี้ฮะอะโวคาโดทั้งแพ็คเลย6ลูกแค่ไม่ถึง60 บาท นี่คืออะโวคาโดที่บ้านเราก็อาจจะราคาสูงกว่านี้เนาะเพราะมัน import เทรนด์ยุคนี้เน้นความคุ้มค่าสินค้าในอังกฤษก็ถ้าเรามาเลือกช้อปปิ้งของเหล่านี้ครับมันก็จะอยู่ราคาเนี้ยที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละ เนี่ย cherry tomato เนี่ยก็จะขาดไม่ได้เลย ซื้อทีละ2ถุงถุงละ 99p ก็40 บาท เนี่ยครับกินสดๆตอนเช้าๆแล้วก็ส้ม ตรงนี้ก็ 1.19 สัก50 บาทนะ40 กว่าบาท นะครับแล้วก็ ตัวที่ซื้อบ้างนิดหน่อยก็จะเป็นพวกขนมปังพวกนี้ไม่ดีต่อสุขภาพแต่ดีต่อใจ นะทุกคน